ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้ผมมีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งมานำเสนอ เครื่องดื่มที่แทบจะเรียกว่าเป็น liquid gold อยู่คู่มนุษยชาติมานานนับพันปี เป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมในแทบทุกมุมโลก มันคือเครื่องดื่มสังสรรค์ยอดฮิต ไม่ว่าจะงานเลี้ยงฉลองชัยชนะหลังสงครามในสมัยโบราณ งานเทศกาลทางศาสนา ไปจนถึงการดูบอลนัดสำคัญ หรือแค่นั่งชิลๆกับเพื่อนในผับแถวบ้าน ใช่แล้ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงเบียร์นั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าเบียร์แก้วแรกของโลกเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครคือผู้คิดค้น และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เรามาทบทวนกันก่อนว่าเบียร์โดยพื้นฐานแล้วคืออะไร เบียร์คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เกิดจากการหมักธัญพืช ซึ่งโดยหลักๆแล้วคือข้าวบาเล่ แต่ก็อาจจะเป็นข้าวสาลี ข้าวโพด หรือข้าวอื่นๆก็ได้ หัวใจสำคัญของมันอยู่ที่ส่วนผสมหลัก 4 อย่าง หรือที่บางคนเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งเบียร์ นั่นคืออย่างแรก น้ำที่มีคุณภาพ แร่ธาตุในน้ำส่งผลต่อรสชาติเบียร์ เช่นน้ำอ่อนเหมาะสำหรับเบียร์สไตล์พิลส์เนอร์ แต่น้ำกระด้างเหมาะสำหรับเบียร์สไตล์สเตาท์ส่วนประกอบต่อมาคือมอลต์ มอลต์คือเมล็ดธัญพืช อย่างข้าวบาเล่ที่นำไป malting เพื่อสร้างเอนไซม์แล้วนำไปอบแห้ง ซึ่งระดับการอบนี่แหละที่ให้สีและรสชาติต่างๆ จากนั้นก็มียีสต์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆทำหน้าที่กินน้ำตาลที่ได้จากมอลต์แล้วเปลี่ยนให้เป็นแอลกอฮอล์กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และสุดท้ายฮอปส์หรือคือดอกของพืชชนิดหนึ่งที่ให้รสขมเพื่อตัดกับความหวานของมอลต์ให้กลิ่นหอมหลากหลาย มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งแบคทีเรียทำให้เบียร์เก็บได้นานขึ้น แล้วเบียร์แก้วแรกที่เกิดจากส่วนผสมเหล่านี้ มันอุบัติขึ้นที่ไหนบนโลกใบนี้กันแน่ คำตอบก็มาจากหลักฐานทางโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่งที่บ่งชี้ถึงการผลิตเบียร์มาจากถ้ำ Raqefet ใน Israel เมื่อราว 13,000 ปีก่อน แต่ถ้าจะให้ชัดเจนขึ้น หลักฐานที่เป็นรูปธรรมจริงๆ อย่างแผ่นดินเหนียวสลักภาพคนกำลังดื่มเครื่องดื่มจากเหยือกใบใหญ่ด้วยหลอด และภาชนะดินเผาที่มีคราบเบียร์โบราณตกค้างอยู่ ซึ่งวิเคราะห์ทางเคมีแล้วพบสารแคลเซียมออกซาเลตมีอายุราวๆ 3,500 ถึง 3,100 ปีก่อนคริสตกาล ชาวซูเมเรียนคือหนึ่งในชนชาติที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเบียร์ไว้อย่างชัดเจน พวกเขายกย่องเบียร์ถึงขนาดที่มีเทพีแห่งเบียร์ที่ชื่อว่านินคาซี และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น พวกเขามีบทสวดบูชานินคาซี ที่มีอายุราว 1,800 ปีก่อนคริสตกาล ไม่เพียงเป็นการสรรเสริญเทพี แต่ยังบันทึกขั้นตอนการทำเบียร์ไว้อย่างละเอียด ตั้งแต่การเตรียมขนมปังเบียร์ การผสมน้ำ การกรอง ไปจนถึงการเทเบียร์ แล้วคำถามต่อมา ชาวซูเมเรียนคิดค้นเบียร์ขึ้นมายังไง นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์อาหารมากมายเชื่อว่าการค้นพบเบียร์ครั้งแรกน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่มีความสุข ลองนึกภาพตามนะ ในยุคหินใหม่ ตอนที่มนุษย์เริ่มทำการเกษตร พวกเขาเก็บเกี่ยวธัญพืช แล้วเอามาเก็บไว้ในภาชนะดินเผาหรือกองไว้กลางแจ้ง แล้ววันดีคืนดีจู่ๆก็เกิดฝนตกหนักหรือเผลอทำน้ำหกใส่ จนธัญพืชพวกนั้นก็เปียก กอบกับอุณหภูมิที่เหมาะสมและยีสต์ป่าที่มีอยู่ทั่วไปในอากาศ กระบวนการหมักตามธรรมชาติก็เริ่มต้นขึ้น แป้งในเมล็ดข้าวถูกเอนไซม์เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอย่างช้าๆ แล้วยีสต์ก็เข้ามาจัดการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์และคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นก็อาจจะมีใครสักคนที่สงสัยว่า เฮ้ย ของเหลวกลิ่นประหลาดที่เกิดขึ้นนี่คืออะไร แล้วลองชิมดู แล้วก็พบว่า เฮ้ย มันดื่มได้นี่หว่า แถมยังให้ความรู้สึกมึนๆผ่อนคลายสบายตัว นอกจากนั้น ชาวอียิปต์โบราณก็คลั่งไคล้เบียร์ไม่แพ้กัน สำหรับชาวอียิปต์ เบียร์คือเครื่องดื่มที่พูดได้ว่าสำคัญเท่าๆกับปัจจัยสี่เลย มันเป็นทั้งอาหารหลักที่ให้พลังงานและสารอาหารสำคัญ เบียร์ยุคนั้นข้นกว่าปัจจุบันมาก มีกากธัญพืชปนอยู่เยอะ แถมมีหลักฐานบันทึกว่าคนงานที่ก่อสร้างพีระมิดแห่งกีซ่าอาจได้รับเบียร์ 4-5 ลิตรเป็นค่าแรงต่อวันด้วย อีกทั้ง เบียร์ยังถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาอย่างแพร่หลาย และเป็นเครื่องดื่มสำหรับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ฟาโรห์ไปจนถึงทาส โดยเด็กๆดื่มเบียร์ชนิดอ่อนๆที่มีแอลกอฮอล์ต่ำ เพราะในสมัยนั้น การดื่มเบียร์ที่ผ่านการหมักอาจปลอดภัยกว่าการดื่มน้ำจากแม่น้ำไนล์โดยตรงซะอีก ชาวอียิปต์มีเบียร์หลากหลายชนิด ที่รู้จักกันดีคือเฮงเคิลหรือเฮก ที่มีการค้นพบโรงเบียร์โบราณขนาดใหญ่หลายแห่ง เช่นเมืองไฮเรคอนโพลิส ที่มีอายุย้อนไปถึงราว 3,500 ปีก่อนคริสตกาล ที่มีการผลิตเบียร์ในระดับอุตสาหกรรม และยังมีตำนานเล่าถึงความสำคัญของเบียร์ อย่างเรื่องของเทพีเซกเมต เทพีแห่งสงครามที่มีหัวเป็นสิงโต ซึ่งครั้งหนึ่งเคยพิโรธและไล่สังหารมนุษย์อย่างบ้าคลั่ง ทำให้เทพราซึ่งเป็นเทพสูงสุด วางอุบายด้วยการเทเบียร์ 7,000 เหยือกที่ย้อมสีแดงเหมือนเลือดลงบนพื้น เมื่อเทพีเซกเมตดื่มเข้าไปจนเมา ก็สงบลงและหลับไป มนุษยชาติจึงรอดพ้นจากการถูกทำลายล้าง ต้องขอบคุณเบียร์จริงๆที่ช่วยโลกไว้ในครั้งนั้น จากแหล่งกำเนิดในตะวันออกกลางและอียิปต์ ความรู้เรื่องการทำเบียร์ก็ค่อยๆแพร่กระจายไปตามเส้นทางการค้าและการอพยพ แต่เมื่อไปถึงยุโรป โดยเฉพาะกรีกและโรมัน เบียร์กลับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ชาวกรีกและโรมันซึ่งมีวัฒนธรรมการปลูกองุ่นและผลิตไวน์มองว่า ไวน์เป็นเครื่องดื่มของผู้มีอารยะและเทพเจ้า ในขณะที่เบียร์ถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มของพวกอนารยชนทางตอนเหนือ นักเขียนโรมันอย่างทาซิตุส เคยบันทึกไว้ว่าชนเผ่าเยอรมนิก ดื่มเครื่องดื่มที่ทำจากข้าวบาเล่หรือข้าวสาลีผ่านการหมัก จนมีลักษณะคล้ายไวน์ที่เสื่อมคุณภาพ แต่ในทางกลับกัน ชนเผ่าทางตอนเหนือและตะวันตกของยุโรป เช่นพวกเคล กอล และเยอรมัน ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นจึงไม่เหมาะสมกับการปลูกองุ่น กลับรับเอาวัฒนธรรมการดื่มเบียร์มาอย่างเต็มที่ และพัฒนาต่อยอดไปอีก อย่างไรก็ตาม เบียร์ในยุคนั้นยังมีรสชาติที่แตกต่างจากเบียร์ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันมาก เพราะส่วนผสมสำคัญอย่างฮอปส์ยังไม่ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย พวกเขาจะใช้ส่วนผสมจากสมุนไพร เครื่องเทศ หรือแม้แต่เปลือกไม้ต่างๆที่เรียกรวมๆกันว่ากรูดในการปรุงแต่งรสชาติ เพิ่มความซับซ้อน และช่วยถนอมเบียร์ ส่วนผสมในกรูดอาจแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ทำให้เบียร์ยุคนั้นมีรสชาติและสรรพคุณที่หลากหลายกว่าเบียร์ในปัจจุบันมาก จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ปฏิวัติวงการเบียร์และทำให้รสชาติมีความสม่ำเสมอมากขึ้น เกิดขึ้นในช่วงยุคกลางของยุโรป โดยเฉพาะตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 9 เป็นต้นมา นั่นคือการเริ่มนำดอกฮอปมาใช้ในการผลิตเบียร์อย่างจริงจัง ฮอปช่วยสร้างสมดุลให้กับความหวานของมอลต์ได้อย่างลงตัว และให้กลิ่นหอมอันเป็นที่พึงพอใจ แต่คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของฮอปส์คือ มันมีสารประกอบเช่นกรดอัลฟาที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่ไม่พึงประสงค์ทำให้เบียร์เน่าเสียได้ยากขึ้น และสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานกว่าเบียร์ที่ใช้กรูด การเปลี่ยนผ่านจากการใช้กรูดมาเป็นฮอปส์เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปตลอดหลายศตวรรษ และมักถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจและการเมืองด้วย เพราะฮอปส์นั้นปลูกและควบคุมการค้าได้ง่ายกว่าส่วนผสมกรูดที่หลากหลายทำให้สะดวกต่อการเก็บภาษี จนกระทั่งในปี 1516 ดัชชีบาวาเรียก็ได้ออกกฎหมายที่ชื่อว่า Reinheitsgebot ซึ่งเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ของเบียร์เยอรมัน มันกำหนดว่าส่วนผสมที่ใช้ทำเบียร์ได้มีเพียงน้ำ ข้าวบาเล่หรือมอลต์และฮอปส์เท่านั้น ก่อนที่ยีสต์จะถูกเพิ่มเข้าไปในภายหลังเมื่อมีความเข้าใจเรื่องจุลชีววิทยามากขึ้น ในศตวรรษที่ 18 และ 19 ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม การผลิตเบียร์ก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมหาศาล การประดิษฐ์เครื่องมือวัดทางวิทยาศาสตร์ เช่นเครื่องวัดอุณหภูมิ ได้ช่วยให้ควบคุมอุณหภูมิในกระบวนการต้มและหมัก ซึ่งสำคัญมากต่อการทำงานของเอนไซม์และยีสต์ และไฮโดรมิเตอร์ ที่ใช้วัดความหนาแน่นหรือปริมาณน้ำตาลในของเหลวก็ช่วยให้ผู้ผลิตสามารถติดตามความคืบหน้าของการหมัก และคำนวณปริมาณแอลกอฮอล์ได้แม่นยำกว่าเดิม พวกมันทำให้คุณภาพเบียร์คงที่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม การค้นพบที่พลิกโฉมหน้าวงการเบียร์อย่างแท้จริงนั่นมาจากหลุยส์ปาสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ที่ในช่วงทศวรรษที่ 1860 เขาได้ทำการศึกษาและไขความลับว่ายีสต์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่เป็นสาเหตุของการหมักแอลกอฮอล์และยังค้นพบว่ามีจุลินทรีย์อื่นๆที่ทำให้เบียร์เน่าเสียได้ เขาจึงคิดค้นกระบวนการพาสเจอไรส์ซึ่งก็คือการใช้ความร้อนในระดับที่ไม่สูงมากเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการ โดยไม่ทำลายรสชาติของเบียร์จนเกินไปทำให้เบียร์มีอายุการเก็บรักษานานขึ้น และขนส่งไปได้ไกลขึ้น เปิดทางสู่อุตสาหกรรมเบียร์ขนาดใหญ่ นอกจากนี้การพัฒนาระบบทำความเย็นเชิงกล โดยคาร์ล ฟอน ลินเด้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สามารถผลิตเบียร์ประเภทลาเกอร์ ซึ่งต้องหมักและบ่มในอุณหภูมิต่ำเป็นไปได้ตลอดทั้งปี และทำได้ในระดับอุตสาหกรรม โดยไม่ต้องรอฤดูหนาวหรือพึ่งพาน้ำแข็งจากธรรมชาติอีกต่อไปทำให้เบียร์ลาเกอร์กลายเป็นสไตล์เบียร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในเวลาต่อมา ในประเทศไทย การผลิตเบียร์ในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นระบบเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อพระยาภิรมย์ภักดี บุญรอดเศรษฐบุตร ก่อตั้งบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดในปี 2476 แล้วเริ่มผลิตเบียร์สิงห์ออกจำหน่ายในปี 2479 ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมเบียร์ในประเทศไทย และหลังจากนั้นก็มีผู้ผลิตรายใหญ่อย่างเบียร์ช้างตามมาในปี 2538 ทำให้ตลาดเบียร์ไทยมีการแข่งขันและเติบโตขึ้น เบียร์กลายเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบัน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น